สวนผักตาบุญนะทุกคน มีมะนาวด้วย นี่ กำลังโต มีต้นทุเรียนด้วยนะ แต่จะรอดหรือเปล่าเนี่ย รอดนะ ว้าว กำลังโตเลย ตะไคร้เป็นสวนเลยนะทุกคน มื้อนี้สาวบ้านนาสิมาตัดเอาตะไคร้ไปกินที่กรุงเทพ มีต้นพริกด้วยนะ ชะอมก็สวยสวย เดี๋ยวเราจะเด็ดยอดตำลึงไปลวกจิ้มน้ำพริกกินดีกว่า อุปกรณ์เรามา อุปกรณ์พร้อมแล้วนะทุกคน เราต้องไปเด็ดตรงนี้ด้วย ยอดกำลังสวยเลยนะ นี่ เสร็จแน่เนาะ เสร็จสาวบ้านนาแน่